พระทาดโผ่น ไหว้เพิ่นแล้วไหมลูก ไหว้แล้วก็เมือนะไหม ไหว้ 3 บาทแล้วก็เมือ <laughs> ไปเมือบัดนี้ ปิดไป 7-8 เดือน สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญไหว้ธาตุโพน เกือปลาก่อน ทำบุญไหว้พระธาตุโพน คนหลายเลยพี่น้อง เด็กๆ น้องลีโอ น้องแตงโม เกือปลาบ่ลูก ลีโอ
ฮะ
สบายดีพี่น้องนะลูก
สบายดีบ้าง
เกือปลาบ่ลูก
เกือปลา
ปลาหลายเลย แตงโม คิว
แตงโมมา
นั่น ใส่ขยะ เออ เกือปลา เกือปลา ปลาหลายอีหลี ปลาท้องแตกแล้ว ปลาทางนี้มีตัวน้อย ทางนั้นตัวใหญ่ ทางนี้มีตัวน้อยๆ อ๋อ เต่า เต่า
เต่า เต่า เต่า เต่า
มื้อนี้มาทำบุญไหว้ธาตุโพนพี่น้อง เกือปลาก่อน ไหว้แล้ว แล้วพระธาตุโพนก็ได้
โอ้ย บอดเลยพวกนี้
มันเด็กน้อย เอา เบิดแล้วก็เบิดแล้วลูก ท้องปลามันสิแตกได้ พระเจ้าบ่ให้เกลือหลาย ท้องปลาแตก
ย่าน ย่าน
ปลาขามา มันสิมาอ้าปากซะเพิ่นลูก เทลง เทลง เออ มันมาแล้ว ไปมาเดียวมา เทลง เออ เห็นเต่ามาเด้ เต่ามันมา
โอ้ เต่าสองตัว
เต่าสีขาวกับสีดำ
เอ้า เต่า
เต่า
อีเป็นเต่า แม่ แม่ มันบ่หนักบ่
นี่นะ พระธาตุโพน มาเกือปลาถุงละ 5,000 กีบ 20 บาท
มีแต่ใบเนาะ มีแต่ใบห้า มีแต่ใบซาว
มันแก่ก็จะบ่ได้หายใบ
เอาน้ำให้นั่นแหละ
โอ้ย พอแล้วลูก สบายดีพี่น้องลูก
สบายดีนะ
มายังมื้อนี้ มาเกือปลา ไหว้ธาตุโพน ทำบุญ ทำบุญ ยะ
ว้า
<laughs>
โอ้ มันเปื้อนอะไรจะกลัวหัว
แม่ แม่ แม่
หายแล้ว หายแล้ว คนก็หลายนะพี่น้องเอ้ย งานแล้วงานแล้วงานแล้ว คนก็หลายเลยพี่น้อง ห่มก็เย็นๆเด้อ พระธาตุโพนเด้อ เมืองไชยภูทองอยู่ประเทศลาว มาไหว้มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอหยังก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งลานพระทาดโผ่น พาพี่น้องไปเบิ่งพระธาตุกัน พระทาดโผ่นพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งพระทาดโผ่น แดดพี่น้องเอ้ย คนหลายนะ พระทาดโผ่น คนก็หลายเลย เอาไว้ ยังไป ไปซื้อน้ำปะ <laughs> บูชาเลยเด้ แม่บูชาเลยเด้ โอ้ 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 ไปไป เอา อยากกินน้ำ เอา อย่าดึงแม่ ปีทั้งที่น้ำนะ พระทาดโผ่น ไหว้เพิ่นแล้วไหมลูก ไหว้แล้วก็เมือนะไหม ไหว้ 3 บาทแล้วก็เมือ <laughs> ไปเมือบัดนี้ ปิดไป 7-8 เดือน หากะเปิด 2-3 มื้อพี่น้อง คนกันหลาย ไปไปไป ไปซื้อน้ำไป ฮะ
พี่
พี่ไปทางพี่ ไปไป ไปแต่บ่หาสาอยู่ บ่ต้องไปนั่น
เขาจะเอาไว้ท้องหัวมันนอนเฮา เดี๋ยวแม่ หัวมันนอนเฮาแล้วเฮาก็นอน
สาก่อน มาก่อน ไปไป ไปซื้อน้ำนะ เนี่ยก็ได้พี่น้องเด้อมัน ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายลูก
บาย
บาย เดี๋ยวมา แตงโม
พ่อไปใช่เหรอ
เออเดี๋ยวมาแตงโมบ๊ายบายเลย ไปไปพูเอาพี่
เอาพี่ถ้าคุณบอกออกได้
หืม
ถ้าคุณออกบ่ได้
อาม่าก็ที่นี่หมองตัดคัดกรอง หมองวัดอุณหภูมิ
ถ่ายไปต่อแล้วแม่มาเฮาอุ้มลงพื้น
หืม
แม่สิตรวจมืออีกวะ
ตัวใช่ไหมอยากจะล้างมือ ล้างก็ล้างลูก ล้างก็ล้างล้างก็ล้างเลยนะหยอดลง ล้าง
ทำได้ไหม
เออ
แม่อะไร อุณหภูมิกับปกติ อุณหภูมิ ปกติ
ล้างมือก่อน
อุณหภูมิกับปกติ
อุณหภูมิปกติ
อุณหภูมิกับปกติ อุณหภูมิกับปกติ
บาย ไปซื้อน้ำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อ
กดแชร์กดติดตามเด้อกดหัวใจให้แน่เด้อ ช่องสาวม่อม บ่าวโทน
ยะเอ